หลายคนตั้งคำถามครับว่า เอ้ย คะแนนความนิยมของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยกับพรรคก้าวไกลมันห่างกันเยอะจัง แล้วทำไมของทางพรรคก้าวไกลมันถึงเพิ่มเยอะขึ้นขนาดนั้น ก็อย่างที่บอกครับว่าการสำรวจครั้งนี้เนี่ยมันเป็นสำรวจหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยทำงานมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็มีการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อย รู้ว่าใครจับกับใคร แน่นอนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโพลในช่วงของการเลือกตั้งเนี่ยมันก็เบียดเสียดกันเนาะเออสูสีสูสีกันนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่า หนึ่ง ปัจจัยเรื่อง New Voter ที่เกิดขึ้นใหม่ทุกปี ปีละ ห้าแสน คน พรรคไหนที่สื่อสารไปถึงเขา สอง ภาพลักษณ์ของพรรคไหนที่รู้สึกว่ามันเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนและมีผู้เล่นที่หลากหลาย เราอาจจะมองว่าคนที่ชอบแบบ แนว hardcore เป็นแฟนดอมของคุณวิโรจน์ก็จะเป็น character แบบหนึ่ง คนที่ชอบคุณแบงค์ศุภณัฐก็เป็นแบบหนึ่ง คนที่ชอบสสปาล์มก็เป็นแบบหนึ่ง คนที่ชอบคุณพิธาก็เป็นแบบหนึ่ง คนที่ชอบคุณใหม่ก็เป็นแบบหนึ่ง คนที่ชอบคุณทวีภพก็เป็นแบบหนึ่ง เขามีผู้เล่นที่หลากหลาย และ แต่ละคนน่ะก็มาจากโปรไฟล์ที่มันต่างกัน แล้วมันกลายเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในทุกๆกลุ่ม บางคนอาจจะมาจากตระกูลการเมือง บางคนอาจจะไม่ใช่ตระกูลการเมือง เป็นมาจากครอบครัวคนชั้นกลาง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพรรคอื่นๆ พ่อเป็นหลานเป็นลูกคนนั้นหลานคนนี้ คนนี้รู้จักกับนายใหญ่นายหัว คนนั้นรู้จักพ่อใหญ่ คนนี้เคยทำงานกับพ่อใหญ่อะไรมัน สารวนกันอยู่แค่นั้น มันไม่มีผู้เล่นที่หลากหลาย มันก็เลยดูว่า คุณอาจจะเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน คุณอาจไปรับฟังปัญหา แต่คุณไม่ได้มาจากเขา พอนึกออกไหมเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับว่ามันก็ทำให้ ระยะห่างของประชาชนที่คุณจะสื่อสารเนี่ยกับคนในพรรคซึ่งเรียกว่าเป็นตัวแทน มากกว่าแบบ helper อ่ะ เออทำนองนั้นก็มีหลายปัจจัยเนาะ เออ ต่างๆนานา อย่างที่บอกครับว่าการเลือกตั้งใหญ่เนี่ย เวลาเขาเลือกเขาเลือกนายก คนเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยมา compare กัน สิ่งที่น่าจับตามองนั่นที่สุดก็คือ ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปทุกคนจะอยู่บนหน้ากระดานเดียวกัน โดยที่ไม่มีเรื่องของประเด็นประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ถ้าเราไปดูเนี่ย การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญคำวินิจฉัยของศาลนะครับ ก็เรียกว่าง่ายๆแหละว่าห้ามใช้หาเสียง เพราะมันเป็นเหมือนกับกึ่งๆในการดึงสถาบันเนี่ยเข้ามาทำให้ คนที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยแตกกัน เพราะฉะนั้นแก้ในสภาได้ แต่ว่าไม่สามารถเอามาใช้เป็นนโยบายการหาเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเท่ากันหมด ก็ต้องวัดกันแล้วว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคุณส่งใคร นโยบายคุณนำเสนอแบบไหน แล้วมันทำได้จริงหรือเปล่า มันทำบอกไปแล้วแล้วมันเกิดขึ้นไหม อย่างที่บอกครับว่าโอกาสในการเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีอยู่ แต่มันมีอยู่ท่ามกลางความกดดัน หนึ่ง นโยบายเรื่องค่าแรงของคุณ สอง นโยบายในเรื่องของการเติมเงินกับครอบครัวที่รายได้ไม่ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือน คุณต้องเติมเงินนะ แล้วยังไม่รู้ว่าจะเติมเมื่อไหร่ แผนก็ยังไม่ชัดเจน สาม วันนี้เพิ่งแถลงมานั่นก็คือเรื่องของ Digital Wallet นะครับ มันจะเกิดขึ้นจริงไหม แล้วมันจะดันให้ จี ดี พี โตต่อเนื่องทุกปีจนกระทั่งดันค่าแรงให้ไปวันละ หกร้อย บาทได้หรือเปล่า อันนี้แหละคือ challenge อ่ะ ก็ลองดูมีปัจจัยอื่นๆบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ อันนี้เป็น personal นะ เป็นเรื่องส่วนตัวที่ผมวิเคราะห์มาว่ามัน มันเป็นแบบเนี้ยที่ ที่ในความรู้สึกส่วนตัว แต่ถ้าใครคิดเห็นว่า เอ้ย มันมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้คะแนนของพรรคก้าวไกลเนี่ยเติบโตขึ้นแล้วในอนาคตมันจะเติบโตขึ้นมากหรือเปล่า หรือทางพรรคเพื่อไทยจะ perform แล้วก็ไปดึงคะแนนมาได้ไหม หรือฝั่งอนุรักษ์นิยมอย่างพรรครวมไทยสร้างชาติ จะมีกลเม็ดเด็ดพรายอะไร จะมีแคนดิเดตมาใหม่ไหม หรือกำลังจะมีพรรคใหม่มาหรือเปล่า เป็นตัวแม่ตัวมัมที่มาแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแบบปังๆเลิศๆมาปัง ชนะเลย เป็นฝั่งอนุรักษ์นิยมแบบเลิศๆ สูสีคุณพิธาอะไรอย่างนี้ ใครหรือยังไง อ่ะ คอมเมนต์กันมาดู